อีกหนึ่งหนุ่มค่ะว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงของวงการบันเทิงนะคะอย่างหนุ่มเชน ธนาออกมาเปิดเผยความคืบหน้างานวิวาห์กับแฟนสาวเจมส์ กณิกานะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเลื่อนจากฤกษ์เดิมก็คือในเดือนพฤศจิกายนค่ะมาเป็นต้นปีหน้าซึ่งได้ฤกษ์ใหม่แล้วนะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวไปฟังหนุ่มเชนกันดูค่ะ
แต่งแน่นอน สิบสี่ มกรานี้แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่สื่อมวลชนหรือว่าเพื่อนที่ดูอยู่เนี่ยบางทีเราเชิญไม่หมดนะ
ใช่
มาได้หมดเลยไม่อั้นนะครับพันกว่าคนก็เอานะฮะก็มาเลยในงานแต่งเรา สิบสี่ มกราพอเราบวชปุ๊บเนี่ยเพื่อนสมัยประถมทักเฟซมาหมดเลยก็ก็เชิญหมดก็เลยต้องขยายแขกตอนนี้พันกว่าคนแล้วครับ
ทุกอย่างเราเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆอย่างอย่างที่บอกว่างานตอนแรกก็คือจะเป็นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วพอทุกอย่างมันแค่ย้ายย้ายเดือนก็ทุกอย่างก็โฮไว้เฉยแล้วก็
อืม อืม ส่วนรายละเอียดลึกๆผมว่าเดี๋ยวไปดูวันงานดีกว่า
พร้อม อ่า
เออเดี๋ยวเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เยอะๆ
คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กด subscribe Thairath ทีวีได้ที่นี่ค่ะกดเลยค่ะอย่ารอค่ะกดกดกดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
และคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป